รับคำชมไม่เป็น ใครเป็นบ้างคะ เวลาที่ใครชมเราสวยจังเก่งจังครูอ้อเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะ เวลาที่เมื่อก่อน เวลาที่ใครชมแบบอุ้ยสวยจังเลยครูอ้อก็จะไม่สวยค่ะ อ้วนไปผอมไป หรือใครชมเก่งจังไม่เก่งค่ะ แต่ว่าเมื่อครูอ้อฟังพวกเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองเยอะๆครูอ้อก็ได้รู้ว่าสิ่งอย่างเงี้ยไม่ควรพูด เพราะว่าเวลาใครชมเนี่ยเวลาที่เราปฏิเสธ เหมือนเราอะปฏิเสธสิ่งดีๆ ก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ ที่ครูอ้อฟังมาเยอะนะเขาก็จะบอกว่าให้ขอบคุณ แล้วครูอ้อก็ลองเปลี่ยนมาเป็นขอบคุณค่ะ พอใครชมช่วงแรกนะ ก็แบบบอกตรงๆ รู้สึกเขินรู้สึกอายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ พอเวลาใครชมก็ อ้อสวยจังครูอ้อแม้ในใจลึกๆก็แบบฉันไม่สวยหรอกวันนี้ฉันนู่นฉันนี่ แต่ครูอ้อก็แบบขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเราฝึกการขอบคุณไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้เขินอายกับการชมแล้วใครชมเราก็ขอบคุณค่ะ ก็ลองดูนะคะแบบ ฝึกรับคำชมอ่ะเออเรารู้สึกว่าเออมันใจเราอ่ะมันดีขึ้นค่ะ รู้สึกกันยังไงพิมพ์เล่าให้ครูอ้อฟังบ้างค่ะ